แท่งละหนึ่งบาทนะครับอันนี้บาทหนึ่งเหมือนกันใช่ไหม
แท่งละหนึ่งบาท เอาคุณพ่อถือ
หนึ่ง
นี่นะ
พ่อถือ
บาทหมดนั่นแหละ
เอาถือนิ่งๆไว้ก่อนนะครับ
ถือชิดนิ่งๆไว้ก่อนพ่อ
ก็ต่าง
อืม
อะไรที่เป็นสัญลักษณ์ของร้านนะ
เนี่ยของทองคำแท่ง
ครับ นี่แหละถ้านักเล่นจริงๆก็จะเล่นพวกนี้
ตัวอย่างเนาะ อ๋อเขาจะสะสมตรงนี้
ครับเวลาเวลาถ้าขายไป
ถ้าคนเก่งเขาก็ซื้อแบบนี้ คนเก่งกำไรก็ซื้อแบบนี้
ครับพี่ โอ้เป็นลายแท่งทองต่างๆเนาะ
แท่งละบาท
แท่งละหนึ่ง
ในเล็กนี้สามหมื่นมัน
ถ้าก้อนใหญ่ก็ห้าบาทยี่สิบบาทห้าสิบบาท
มันก็มีหลายขนาด
ครับห้าสิบบาทก็กำลังซื้อไม่มี
ครับ
ครับครับก็เมื่อวานนี้เองครับเมื่อวานนี้เข้ามาทั้งหมดสิบกว่ากล่องนะครับเป็นเป็นแสนนะครับกล่องหนึ่งก็เหรียญสิบหมดนะครับแล้วเข้ามาถามว่าเอาหรือเปล่าผมไม่มีปัญหา นะครับแล้วก็พอดีลูกน้อง จัดมามาเรียงมา
ก็นับเลย
มานับเลยนับเลยแล้วก็ครับ
ครบไหมครับคุณพ่อครบไหมครับเท่าไหร่ครับ
ก็
เป็นยอดเงินเท่าไหร่เมื่อวาน
ก็ทั้งหมดยอดเท่าไหร่นะหนู
หนึ่งแสนสองหมื่นบาท
ประมาณหนึ่งแสนสองหมื่นบาทครับ
ตอนนั้นเขามาซื้ออะไรครับคุณพ่อ
อาทองคำแท่งครับ
ทองคำแท่ง
ครับ
ไปเท่าไหร่ครับน้ำหนัก
น้ำหนักเท่าไหร่หนู สี่บาทกว่านิดๆนะครับ
อ๋อ คุณพ่อได้สอบถามไหมครับว่าเขาต้องการซื้อไปทำอะไรครับทองคำแท่ง
ผมก็คิดว่าเขาอาจจะสะสมมากกว่านะครับว่าสะสมถ้าเขาจะซื้อแบบซื้อซื้อใส่เขาก็ต้องซื้อแบบทองรูปพรรณ
อ๋อ อาทองรูปพรรณ
เป็นสร้อยหรือว่าเป็นอะไรนะครับแต่นี้เป็นเป็นเป็นแท่งละบาทแท่งละบาทนะครับแท่งแท่งละบาทพวกนี้เราซื้อนี้หนึ่งนะครับ ก็เหมือนกับเราเวลาเราเกิดจะขายจำเป็นมาเราก็อาจจะได้กำไรด้วยนะครับเพราะว่ามันไม่มีค่าบำเหน็จ
โอ้ ครับอืม
ค่าแรงบางเส้นนี้เส้นละพันก็มีนะครับเส้นละพันห้าก็มีแต่พวกนี้ เวลาเรามาขายนะครับก็หักแค่นิดเดียวแค่นั้นเองแท่งละ ร้อยหนึ่งแค่นั้นเองนะตามราคาตลาดโลกนะครับ
แล้วตั้งแต่เปิดร้านมาเคยมีลูกค้าแบบนี้นำเหรียญสิบมาซื้อไหมครับไม่เคย
ก็ส่วนมากก็
ไม่มี
สำหรับที่ร้านเรานะครับมีนะครับมีเยอะต่อปากแนะนำเขาก็เลยมาทุกเสาร์อาทิตย์มา
อ๋อ เพราะต้อนรับยินดีรับ
ครับยินดีรับครับห้าสิบตังค์สลึงแล้วก็เสียเวลานับนิดหนึ่งเขานับเรานับ
ทุก ไม่เป็นไรก็ อืม ก็ยินดีให้บริการ
ครับยินดีครับเราก็ถือว่าเป็นลักษณะเราส่งเสริมคนในชาตินะครับให้เขา
อดออม
ครับมาอดออมพอครบกำหนดก็มาเอา นะครับ
อืม
เพราะว่าชอบเหรียญสิบเนื่องจากกลัวว่าถ้าเก็บเป็นแบงก์กลัวจะใช้หมดก่อน ก็เลยเก็บเก็บแต่เหรียญสิบเพราะว่าบางเหรียญมันก็ มีเหรียญ ที่ทำออกมาได้เฉพาะ อ่า ลวดลายมันไม่เหมือนกัน ก็เลยชอบเก็บครับ ถ้าเราเจอตัวไหนที่มันสวยๆแล้วก็แยกเก็บไว้แบบนี้ครับ
ลำบากเลยนะ
แล้วทำไม
กว่าจะเก็บได้ขนาดนี้ ได้เท่าไหร่ครับยอด ที่เมื่อวาน
ยอด ประมาณแสนสองครับประมาณ
เขาเขาบอกไหมคะว่าเป็นจำนวนเท่าไหร่กี่เหรียญ จำนวนเหรียญกี่เหรียญ
ที่เรียน
ไม่ไม่ได้บอกจำนวนครับเพราะนับนับใช้เวลานับพอสมควรหลาย
ยังไม่บอกจำนวน ครับ
ได้ทองเท่าไหร่คะกี่บาท
ชั่วโมง
ซื้อทองกี่บาท
อ่าทองคำ
ได้ทองห้าบาท
หนักห้าบาทครับ
ทำไมถึงเป็นทองแท่งอะคะ
อืม
เพราะว่าเอาเลือกที่เอามาเก็บไว้ครับ
อ๋อสะสม
เพราะว่าครับสะสมไว้ครับ
เก็งกำไรไหมครับคิดว่าเก็งกำไรไหม
ยังหรอกครับ
บอกยัง
แล้วต่อไปเราจะเก็บเป็นเหรียญสิบอีกไหมคะ
นี่เป็น
ก็จะเก็บไปเรื่อยๆครับ
นี่เป็นครั้งแรกไหมคะที่เราเก็บเงินได้จำนวนเยอะแล้วก็ไปซื้อทอง
ครั้งแรก ครั้งแรกเลยครับ
คิดว่าต่อไปเราจะเอาไปซื้อทองอีกไหมคะจะเก็บเงินไป
ทาง
ก็อาจจะครับ
ซื้อทองไหม
แล้วทางร้านเขาว่ายังไงไหมเขาเห็นเหรียญตอนแรก
เขาเขายินดีรับครับ
ทางร้านก็ยินดีที่จะรับเหรียญแล้วก็มีพนักงาน
อ๋อ
ที่ช่วยช่วยนับให้ครับ
ถือว่าเป็นการฝึกอบรมไหมครับอย่างนี้
ใช่ครับเป็นการ
มีทริคมีทริคไหมครับมีทริคเล็กๆบอกคนอื่นไหมฮะเก็บเงินเหรียญสิบยังไงให้อยู่
ก็
แลกแลกเงินเหรียญ
สำหรับเทคนิคนะครับมันไม่ตายตัวครับแต่ละคนผมว่า อันนี้ที่บ้านผมอ่าเปิดเปิดเป็นร้านขายของชำด้วย
อ๋อ
อ่าผมก็เลยสะดวกที่จะเก็บเหรียญด้วยครับ
อืม
ตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างคะโซโซเชียลตอนนี้ชื่นชมเรามากเลย
ก็ตกใจเหมือนกันครับ
คนดูคลิปเป็นล้านเลยใช่ไหม
<laughs> ครับ
ฝากบอกอะไรถึงคนที่เขาอยากจะอ่าอดอ่าทำตามแบบนี้บ้างไหมคะ
ก็ให้ตั้งใจแล้วก็อดทนครับแล้วก็มีจุดหมายนะครับว่า เราเนี่ย จะตั้งใจไปเก็บไปเพื่ออะไรครับ
รอบหน้าคิดว่าจะเอาสักกี่บาทครับ
<laughs> ก็ เก็บไปเรื่อยๆนี่แหละครับยังไม่ทราบว่า จะได้เท่าไหร่